ตรงนี้เขาเรียกว่ากู่นางอุสาครับ
เขาเรียกว่า
มีการใช้งานเมื่อ 3,000 ปีเช่นเดียวกันครับ เนื่องจากเราปรากฏภาพเขียนสีนะครับ อยู่ทางด้านทิศตะวันตกของกู่นางอุสา พอยุคหลังครับ มีการสกัดพื้นที่อาจจะไว้สำหรับวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งอาจจะเป็นร่วมยุคกับใบเสมานี้ หรือ 1,200 ปีมาแล้วครับ
ใบเสมา
ครับ
สมบูรณ์มาก
ตรงนี้ถือว่าเป็นใบเสมาที่สมบูรณ์แล้วก็ใหญ่ที่สุดบนภูพระบาทของเรา
โอ้โห
ตอนนี้น้ำอาจจะลดลงไปสักนิดนึงนะครับ เนื่องจากไม่มีฝนแล้วก็อากาศค่อนข้าง
นี่ก็ไม่ได้ลด <laughs> นี่ ก็ตกลงไปก็จมน้ำตายได้ <laughs> โอ้โหแต่น้ำค่อนข้างใสเลยนะคะแต่จะมีความเขียวของตะไคร่น้ำ
ใช่ครับ เล็กน้อยครับ เป็นตามธรรมชาติครับ นี่ครับระวังพัดตก
ก็น่าระวังจริงๆเพราะว่ามันลึกไป5 เมตร
ครับ เท่ากับตึก2ชั้น
เราสองคนและใครอีกคนหนึ่ง
ต่อกันยังไม่ ใช่ครับยังไม่ ต้องใช้ว่า3คนยืนต่อกัน
ตรงกันข้ามกับบ่อเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเพิงหินด้วยนะคะ
ครับเป็นเพิงหินที่มีภาพเขียนสีครับมีการใช้งานเมื่อ 3,000 ปีที่แล้ว
คือทุกแห่งเนี่ยมันจะมีแบบ ภาพเขียนสีและเพิงหิน
ครับ
ทุกภาพเพิงหินจะมีแบบภาพเขียนสี
ต้องใช้คำว่าเป็นจำนวนหนึ่งครับเพราะว่า
เป็นจำนวนหนึ่ง
ต้องดูว่าพื้นที่ที่เหมาะสมครับในการวาดภาพเขียนสีหรือว่าเป็นพื้นที่สำคัญ ตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่สำคัญพื้นที่หนึ่งที่อยู่ใกล้กับบ่อน้ำหรือว่าอยู่ใกล้กับหอนางอุสา
ค่ะ เหมือนมันสูงขึ้นจากหอนางอุสาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเนี่ยครับถ้าเราเดินไปตรงนี้ครับลงบันไดไปแล้วก็ไปถึงหอนางอุสาได้เช่นกัน
ภาพเขียนสีนี่มันเป็นเหมือนเส้นๆเลยนะคะ
ใช่ครับเป็นลายเส้นค่อนข้างใหญ่ครับคล้ายๆบันไดก็ได้ครับหรือว่าเป็นลักษณะเป็นเส้นๆอื่นอย่างอื่นด้วยครับ
เยอะ ใช่ เป็นทรงเลขาคณิต
ครับก็มีด้วยกันครับ คือต้องใช้ว่าเป็นภาพนามธรรมซึ่งไม่สามารถจะอธิบายได้ว่าเป็นภาพอะไร
เหมือนปลาหมึกเหมือนปลาหมึก เหมือนปลาหมึกจึ๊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 กแต่ที่นี่ไม่น่าจะมีปลาหมึก
ครับขึ้นอยู่กับจินตนาการของแต่ละคนครับ
แล้วน้องจินตนาการว่าอะไร
ผมก็มองว่าเป็นคล้ายๆบันไดอะครับว่าเราเห็นอะไร
อ๋อ ก็เป็นไปได้นะ
ครับ
บันไดขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ประมาณนี้
อันนี้ต้องเป็นจินตนาการของพี่อุ้ยแล้วครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่จะเอาไปเขียน <laughs> อย่างบ่อนางอุสาเนี่ยคิดว่าสร้างตั้งแต่สมัยไหนอะคะ
จริงๆข้อสันนิษฐานก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นในช่วงสมัยทวารวดี ครับพร้อมกับมีการใช้งานของศาสนาครับเนื่องจากว่าตัวนี้อาจจะต้องไว้เก็บการเก็บน้ำฝนเพื่อให้สำหรับบุคคลพิเศษบุคคลสำคัญอย่างเงี้ยครับที่อยู่ดูแลพื้นที่ศาสนสถานตรงนี้ครับ
อ๋อ อาจจะส่งน้ำก่อนที่จะ
ทำพิธี
ทำพิธี
เป็นไปได้ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเป็นการสันนิษฐานนะคะเพราะว่ามันไม่มีอย่างอื่น ไม่มีวัตถุอย่างอื่นอย่างถ้าเกิดว่ามีฐานโยนีหรือว่าศิวลึงหรือฐานล้างเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะ คิดได้
อีกแบบ ครับคือมันไม่มีบันทึกอะไรต่างๆเลยครับก็คือเป็นข้อ่สันนิษฐานของนักวิชาการและนักโบราณคดีครับ
คิดได้ ใช ยังนึกไม่ออกนี่พยายามใช้จินตนาการอย่างหนักหน่วงมากเลยว่า ฐานเนี่ยมันทำพิธีกรรมอะไรได้บ้าง แต่ที่รู้แน่ๆก็คือ 3,000 กว่าปีก่อนเนี่ย มันจะต้องมีความสำคัญในระดับหนึ่ง
ครับ
ถึงได้มีภาพเขียนสี
ครับผม
ตอนนี้ก็ ทั้งบ่อทั้งเพิงครบแล้วเดี๋ยวเราไปดูตรงภาพ
ครับ ครับ
อะไรนะเขาเรียกว่า
ไปดูกู่นางอุสา
กู่นางอุสาต่อ
ครับผมครับเชิญเลยครับ
นะคะไปค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่ากู่นางอุสาครับมีการใช้งานเมื่อ
เขาเรียกว่า
3,000 ปีเช่นเดียวกันครับเนื่องจากเราปรากฏภาพเขียนสีนะครับอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของกู่นางอุสาซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับพอยุคหลังครับมีการสกัดพื้นที่อาจจะไว้สำหรับวิปัสสนากรรมฐานซึ่งอาจจะเป็นร่วมยุคกับใบเสมานี้หรือ 1,200 ปีมาแล้วครับ
ใบเสมา
ครับ
สมบูรณ์มาก
ตรงนี้ถือว่าเป็นใบเสมาที่สมบูรณ์แล้วก็ใหญ่ที่สุดบนภูพระบาทของเราขนาดความสูงเนี่ยจะประมาณ3 เมตรกว่า เพราะว่าผมก็สูงกับ2 เมตรแล้ว
ค่ะ
ผมยื่นมือไปก็น่าจะ2 เมตรกว่า3 เมตรก็คงจะ
อ๋อนี่มันมีร่องรอยของการแตกหักและบูรณะแล้วนี่ค่ะ
เกินอยู่ ใช่ครับก็มีการบูรณะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมีการปักใบเสมาบนพื้นที่เดิมเนื่องจากว่าเราพบการสกัดหลุมลงไปแล้วก็มีเดือย ของใบเสมาอยู่
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นไอ้ร่องที่เราเห็นที่ลานทางโน้นก็ใช่เลยแสดงว่าใบเสมาจะใหญ่กว่านั้น
เป็นการ จะต้องใหญ่ครับแล้วก็มีการสกัดแล้วก็ อาจจะปักเดือยลงไปครับ
ตะกี้ตรงที่หอนางอุสาเนี่ยพี่เห็นตัวเลขด้วย ควรพูดไหม <laughs> ควรพูดไหม
แต่จริงๆตัวเลขตรงนั้นอาจจะเป็นร่องรอยของภาพเขียนสีที่ผมบอกก็ได้
เผื่อจะเอาไปซื้อ
ครับ
แสดงว่ามีภาพเขียนสีกระจาย
ใช่ครับผมภาพเขียนสีจะกระจายตัวอยู่ตามโบราณสถานจุดต่างๆของอุทยานมากกว่า47แหล่งครับ
ถ้าเขาเรียกว่ากู่เนี่ยมันก็ต้องมีช่องว่างเอาไว้บรรจุอัฐิหรือเปล่าคะ
แต่เป็นชื่อตามตำนานครับก็
อ๋อ
เราต้องมองว่ามันไม่มี
เฮ้ย
เครื่องหมาย
พี่ตาฝาดหรือเปล่าพี่เห็นเป็นสีชมพูแบบม่วงๆ
ใช่ครับเป็นสีชมพูซึ่งเป็นปฏิกิริยาของหิน เกิดกับฝนกับแดดครับ ตรงนี้นะครับคือภาพเขียนสีเห็นไหมครับนี่คือภาพเขียนสี
อ๋อเห็นค่ะ
ครับ
โอ้แต่มันโดนแดดแล้วก็โดนฝนมันก็เลยค่อนข้างเลือนลาง
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ
เป็นภาพอะไรคะเนี่ย
เราไม่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นภาพอะไรครับเนื่องจากมันเป็นภาพนามธรรมครับมันเป็นแค่ลักษณะขีดคล้ายๆถ้าเรามองปัจจุบันมันคล้ายๆหนวดแมวครับ <laughs> ใช่ครับ
มันมองไม่เห็นอย่างชัดเจน จริงค่ะ พี่ไม่ได้คิดว่าเป็นหนวดแมวพี่คิดว่าเป็นมือ
อ๋อมือยาวๆ3 นิ้วอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ ใช่เป็นมือแล้วก็แบบเป็นกระดูก
อ่า
ท่อนแขนเอ๊ะ
ก็ขึ้นอยู่กับจินตนาการของคนนะครับ
เอ๊ะแล้วก็มันตรงกับกูอัฐิโอ้แม่เจ้า
นะครับตรงนี้ก็คือเป็นที่สลักอาจจะนั่งวิปัสสนากรรมฐานนะครับของพระภิกษุซึ่งอาจจะร่วมยุคกับตัวใบเสมา
อ๋อ แล้วตอนนี้พี่นั่งได้ไหม
ก็ผมว่าอย่าเลยดีกว่าครับเพราะว่า
แดดแรงมาก
แดดมันแรงมากครับ
แสงแดดช่างแผดและเผา
และเป็นกา รสงวนรักษาโบราณสถานด้วย
ค่ะ
ครับผม
ก็ถือว่า เป็นเวลาอันสมควรแล้ว
ครับ
<laughs> เพราะว่าเริ่มบ่ายมากแล้วนะคะตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็น ที่สุดท้ายที่เราจะพาทุกคนมาดูนะคะ
ครับผม
และพี่ก็คิดว่า พี่น่าจะได้อะไรอีกสักเรื่องแหละ
อ่า
<laughs> ที่เกี่ยวกับพระธุดงค์แล้วก็เกี่ยวกับปัจจุบันมากขึ้น
ครับ
อยากอ่านหรือยัง
ทุกคนก็ต้องรออ่านนะครับของพี่อุ้ยรอมแพง
ค่ะ ในไหดองของพี่ก็จะเพิ่มมาอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
สำหรับรายการหน้ากาลวันนี้นะคะก็คงจะพาทุกคนมาเที่ยวเท่านี้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะมาเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์ ภูพระบาทนะคะก็เชิญมาได้เลยนะคะ แล้วก็น้องบูมของเราก็จะอยู่แถวนี้แหละค่ะ
ครับ
และอาจจะได้น้องบูมมา ช่วยเป็นไกด์นำเที่ยวด้วยก็ได้อาจจะได้รับ เรื่องราวที่แตกต่างไปจากที่อุ้ยมา <laughs> ก็ได้
ครับ
ขอบคุณน้องบูมมากๆนะคะที่แบบมาช่วยแนะนำอะไรต่างๆที่ทำให้พี่รู้อะไรมากเพิ่มมากขึ้นจาก13ปีที่แล้วที่พี่มา
ครับผม
ค่ะแล้วก็ค่ะถ้าใครอยากจะ ให้อุ้ยไปดูที่ไหนเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนนิยายของอุ้ยนะคะก็สามารถที่จะแนะนำได้นะคะในข้อความกล่องความเห็นนะคะค่ะก็อย่าลืม subscribe นะคะกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปไป ร้อนมาก
ขาไม่
ถ้าเป็นฝ้าเนี่ยจะต้องไปเลเซอร์ที่ไหน วันนี้อุ้ยพามาเที่ยวที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียงที่จังหวัดอุดรธานี
คือจริงๆแล้วตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะถือกำเนิดมาโดยวัตถุประสงค์เพื่อเก็บรวบรวมโบราณวัตถุที่เราได้จากการขุดค้นแหล่งโบราณคดีในวัฒนธรรมบ้านเชียง เพื่อให้คนในชาติของเราเนี่ยได้ศึกษาเรียนรู้โบราณวัตถุของตนเอง ดีกว่าที่จะต้องต่างไปศึกษาโบราณวัตถุของชาติเรายังต่างประเทศ จุดพลิกผันที่ทำให้บ้านเชียงเป็นที่รู้จักทั้งในระดับประเทศแล้วก็ในระดับนานาชาติจริงๆเลย มันก็คือเรื่องของคุณสตีเฟนบียังมาสะดุดลากนุ่นหกล้ม กลายเป็นจุดสตาร์ทของตำนานการพบวัฒนธรรมบ้านเชียงที่ถ้าเราไปถามคนในชุมชนบ้านเชียงทุกวันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบทุกคนเล่าได้